ครับผมนายแพทย์ชนินทร์ ลีวานันท์ครับเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์ฝังเข็มและแพทย์ชะลอวัยครับจริงๆก็เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะครับเดิมเนี่ยผมจะทำการสอนออกไปเลคเชอร์บางวันสอนตั้งแต่8โมงเช้ายัน 5-6 โมงเย็นยืนพูดตลอดกลางคืนก็เตรียม Presentation เตรียมงานเนี่ยนะฮะเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยทำให้เราพักผ่อนน้อยและจะเจ็บคอเนี่ย3-4 เดือนเจ็บคอครั้งหนึ่งต้องกินยาฆ่าเชื้อพอตอนหลังผมรู้จักใช้อาหารเสริมเนี่ยผมใช้กลุ่มวิตามินซีเนี่ยในการกินแล้วผมไม่ได้กินยาฆ่าเชื้อแบบนี้มามากกว่า 4-5 ปีละแต่พอเป็นเจลปุ๊บเนี่ยพอเราใช้เนี่ยเฮ้ยประสิทธิภาพมันเร็วขึ้นแทนที่ผมกินวิตามินซีทั่วๆไปอาจใช้เวลาประมาณ 4-7 วันแต่พอเป็นเจลปุ๊บเนี่ยผมใช้เวลาประมาณวันครึ่งถึง2วันในการฟื้นจากอาการเจ็บคอเร็วมากๆและพอกินต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยไม่มีอาการเจ็บคอแบบนี้มามากกว่า 2-3 ปีละทั้งนี้แต่ก่อนเนี่ย3 เดือนเจ็บที3 เดือนเจ็บทีแน่ๆเพราะพฤติกรรมเราทำงานหนักนะจากการที่ผมศึกษาเรื่องการแพทย์ชะลอวัยมาเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราพบว่าเดิมเนี่ยนะครับผู้ป่วยเวลาป่วยก็จะรักษาให้ยากินยากินยากินแต่การแพทย์ชะลอวัยเนี่ยเราจะรักษาเหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้กลุ่มวิตามินแร่ธาตุฮอร์โมนใช้เซลล์บำบัดนะหรือกระบวนการต่างซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะออกในแนวธรรมชาติบำบัดซะมากเลยนะครับแต่ในอนาคตนะครับ ผู้ป่วยจะไม่อยากป่วยอีกแล้วคนจะมีความรู้มากขึ้นจะเห็นภาพผู้ป่วยแล้วตัวเองกลัวมากขึ้นนะครับคนอายุยืนขึ้นฉะนั้นเนี่ยคนส่วนหนึ่งนะครับจากสมัยก่อนเนี่ยการรักษาอาจจะอยู่ที่ 90% และก็ป้องกันแค่ 10% แต่ผมว่าในระยะอนาคตระยะใกล้ๆเนี่ยประมาณ3ปีไม่น่าจะเกิน5ปีเนี่ย โฉมหน้าทางการแพทย์จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยจากเรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยผู้คนเนี่ยจะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นถึง 90% แล้วที่ป่วยเนี่ยจะแค่ 10% คนไข้อาจจะน้อยจากโรงพยาบาลไปเยอะเลยแต่จะมาดูแลตัวเองมากขึ้นงั้นการดูแลตัวเองแบบนี้เนี่ยแน่นอนคงไม่ได้กินยาเพื่อดูแลตัวเองเพราะไม่ได้ป่วยแต่สิ่งที่เขาจะกินก็คือจะเป็นเรื่องของวิตามินแร่ธาตุนะฮะสารอาหารสกัดจากธรรมชาติเรียกว่า phytonutrient นะครับหรือไม่ก็เป็นกลุ่ม กินฮอร์โมนที่อายุมากขึ้นนะ anti-aging คือผู้ป่วยชะลอวัยไม่ใช่ผู้ป่วยสิคนที่ชะลอที่อายุมากแล้วต้องการชะลอวัยเขาอาจจะกินฮอร์โมนเสริมนะครับซึ่งเรากินขนาดน้อยๆเนี่ยนะฮะก็ช่วยดูแลตัวเองได้ใช้เซลล์บำบัดหรือใช้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วจะถูกกว่าเมื่อรอให้ป่วยหนักๆนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราป่วยหนักอาจจะค่ารักษาประมาณโดยเฉลี่ยสถิติโลกเนี่ยประมาณ 20,000 เหรียญต่อคนต่อปีนี่ทั่วโลกเลยเฉลี่ยแต่ถ้าเกิดเราดูแลตัวเองเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้การรักษาอยู่ที่ประมาณ 4-5 พันเหรียญต่อคนต่อปีนะครับนี่ถือว่าทั่วโลกซึ่งถือว่าถูกกว่ารอให้ป่วยแล้วมารักษาเนี่ยมากกว่า 4-5 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นผลิตภัณฑ์เอเจลเนี่ยเนื่องจากเราเน้นกลุ่ม วิตามินแร่ธาตุนะครับสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่ม phytonutrient นะหรือกลุ่มสารสกัดจากพืชเรียกว่าพฤกษเคมีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยการดูดซึมง่ายมากนะครับคนที่อายุมากขึ้น 60-70 นะฮะจริงๆเริ่ม 40 ก็ถือว่าอายุมากแล้วนะเริ่มมีความเสื่อมของอวัยวะแล้วนะกินง่ายพกพาสะดวกนะครับทำให้เขาสามารถกินต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะครับนี่คำถามก็มีชอบมีถามบ่อยๆว่าจะกินต่อเนื่องกันแค่ไหนกินแล้วหยุดได้ไหมนะครับจริงๆก็ต้องถามคนถามกลับว่าอยากจะแข็งแรงนานแค่ไหนอยากจะสุขภาพดีนานแค่ไหนนะฮะคุณอยากนานแค่ไหนก็กินต่อเท่านั้นแหละนะฮะคำตอบก็คือว่าเขาก็อยากสุขภาพดีไปตลอดนะฮะไม่อยากจะ60แล้วเป็นมะเร็ง70แล้วเป็นอัมพาต80แล้วต้องนอนบนเตียงตลอดชีวิตถ้าไม่อยากอย่างนั้นก็กินต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับนี่คือคำตอบในอนาคตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราดึงอนาคตมาใช้ในปัจจุบันคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เอเจลณวันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าใช้ต่อเนื่องเกิน 3-4 ปีเนี่ยนะฮะจะมีอัตราการรอดชีวิตหรืออายุยืนยาวกว่าคนอื่นๆเนี่ยมากกว่า10 ปีแน่นอนนะครับ